ดีนะ
แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวครับเทศบาล เหงาครับถอยรถด่วนเลยครับตอนนี้เลย เทศบาลเหงาครับพนักงานขับรถครับ อ่ากรุณาไปขับจับรถตอนนี้เลยนะฮะ
ยกหนึ่งของมวยโชว์ครับ
เทศบาลเหงา
ดูจังหวะครับ การออกแข้งเนี่ยสืบเท้าลงหัวแค่เกี่ยวแล้วโต้
ชกโชว์ชกโชว์
เกี่ยวแล้วโต้ครับลูกหลานมวยไทยดูตัวอย่างครับวันนี้ชกโชว์ไม่ชกจริงอ้าวนี่กระโดดแทงเขาลอย อ้าวมีหมัดซ้ายขวาครับเตะพลาดครับ ดูต่อไปก็ยังต่อยซ้ายต่อยขวาด้วยแล้วก็มีลูกที่เตะหน้าเอาโต้แข้งขวาลำตัวไปให้ดู อย่ายืนนิ่งเอาเตะด้วยขาจับแล้วเกี่ยวเกี่ยวแทงไม่แทงครับเตะไม่ได้ ดันไว้ครับดันไว้ รับเทพเกี่ยวแล้วเต็งขาครับอืมปล่อยแล้วโต้คืนนี่นี่นี่เด็กๆจำไว้นะ เวลาเพื่อนเตะนี่ต้องเกี่ยวแล้วเตะอย่างนี้ ยุคนั้นรู้สึกว่ากล้องไพศิษฐ์ฟ้าฟ้านี่จะไปดูผม พูดเกี่ยวกับทฤษฎีมวยไทยที่แฟชั่นไอแลนด์ด้วยหนึ่งสัปดาห์ เนี่ยการต่อยมวยต้องดูนะตรงนี้นี่เพื่อนมวยโบราณนะ เดี๋ยวได้ชมมวย ชัยยาโชเดี๋ยวได้ชมมวยชัยยาโช ตอนนี้มาดูกล้องไพรพลไม่ได้ต้น อ่าแค่ทำท่าจะสอกหลังครับ ลงนั่นไม่ใช่ไม่ใช่สอกกลับนะสอกหลังสอกนั่นเอาจับขาขยับหมุนซ้ายขวาหัวเกี่ยวตัวแทงก็ปล่อยกระโดดเลยเอาออกหมัดเคาะจะแทงตามแทงสวนเนี่ย จังหวะที่สวยนะดูครับ มวยไทยต้องต่อยกันแบบอันดีนะครับเด่นดังรวดเร็วทันใจได้เงินหมื่นเงินแสนแน่นอนครับ รับคนจนสามารถทำเป็นเงินหมื่นเงินแสนได้ก็คือมวยไทยกีฬาทุกประเภทเลย นี่ดูฮะมาแล้ว งามงามนะ ก็ต้องชมครับ คู่นี้มาเที่ยวกันได้เดือนหน้านี่แม่ ผมยังไม่นึกเลยว่าจะมาปักหลักปักฐานอยู่ที่ระนองครับอ้าวเจอเจ้าของระนองของแท้จากตรงนี้ ก็ไพรก็ไพรอุ่นเหนือหมดยกที่หนึ่งพักโฆษณาสักครู่เดียว